เบลล่าเฉลยเองจุดจบพุดตานหลังไม่ยอมถวายตัวให้ขุนหลวงท้ายสระเรียกได้ว่าเป็นละครที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากในตอนนี้สำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตที่ทำเอาแฟนๆละครติดตามรอชมและรอลุ้นกันในทุกๆตอนและคืนนี้ละครพรหมลิขิตก็ได้เดินทางงมมาถึง EP 25 เรียกว่าเป็นอีกฉากที่หลายคนรอคอยกับสรุปสุดท้ายหลังพุดตานที่ไม่ยอมถวายตัวกับขุนหลวงแล้วเรื่องจะลงเอยอย่างไรอุปสรรคความรักครั้งใหญ่ของพ่อฤทธิ์แม่พุดตานทั้งสองจะก้าวผ่านไปได้หรือไม่คงต้องไปติดตามชมฉากนี้ในละครพรหมลิขิต EP 0.25 คืนนี้เวลา 20:30 น.หลังจากที่สาวเบลล่าได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมาในฉากที่ต้องเตรียมตัวถวายตัวให้กับขุนหลวงท้ายสระโดยได้เขียนแคปชั่นไว้ว่าวันนี้ถวายตัวพรุ่งนี้โดนตัดหัว ซ่าเหลือเกินน้องพุดตานพรุ่งนี้มาลุ้นกันต่อค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรหมลิขิต F24 งานนี้ยิ่งทำเอาแฟนๆละครยิ่งรอลุ้นกันหนักกว่าเดิม